เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันที่ข่าวแรกเลยตำรวจภูธรภาค เจ็ด ครับได้มีการแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมออนไลน์นะครับแล้วก็กวาดล้างแก๊งบัญชีม้าเว็บพนันแล้วก็สแกมเมอร์พร้อมให้การช่วยเหลือและแล้วก็มีการยับยั้งธุรกรรมไว้ได้ทันนะครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ครับได้มีการแถลงผลการปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็น สมัย romance scam นะครับบัญชีม้าแล้วก็ลงทุนต่างชาติเทานะครับพวกคุมเนี่ยถึงแปดจังหวัดนะครับผลการจับกุมคดีสำคัญอย่างเช่นคดีที่หนึ่งเนี่ยเป็นการทลายเครือข่ายของซุ้มอรัญนะครับซึ่งเป็นบัญชีม้ามืออาชีพคดีที่สองครับเป็นคดีฉ้อโกงออนไลน์และคดีที่สามเป็นการทลายคอกม้าต่างด้าวนะครับแล้วก็ทลายเว็บพนันนะครับ Win สามสามสามนะครับจนกระทั่งช่วยเหลือผู้เสียหายได้ทันเวลาและก็สามารถยับยั้งนะครับเงินได้ทันเนี่ยทั้งหมดสามคดีคดีแรกเนี่ยที่สภ.พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีได้มีผู้เสียหายครับได้ถูกหลอกให้ซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด เนี่ยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทผ่านทางเว็บปลอมนะครับของแม่ของพี่พิมพ์นะครับแม่ค้าออนไลน์ร้อยล้านนะครับก่อนที่จะถูกหลอกให้โอนเงินเพิ่มเติมอีกจำนวนทั้งหมด แปดหมื่น บาทโชคดีครับที่ตำรวจเนี่ยเข้าช่วยเหลือได้ทันเวลาส่วนคดีที่สองเนี่ยที่สภ.หัวหินจังหวัดประจวบเนี่ยผู้เสียหายได้ถูกเพจปลอมเนี่ยของอาจารย์นะครับเอกนะครับจักรจักรพัฒน์นะครับหลอกอ้างและว่าได้รับเงินรางวัลครับจากนั้นตำรวจก็ทำการเข้าไปยับยั้งและก็ธุรกรรมนะครับก่อนที่จะสูญเงินเพิ่มเติมนั่นเองส่วนคดีที่สามเนี่ยของสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับได้มีผู้เสียหายกว่า สองจุดหก ล้านบาทเนี่ยจากการลงทุนนะครับเขาเรียกว่าดักซื้อสินค้าประเภทนะครับมาแบรนด์เนมนะครับออฟบิทนั่นเองเจ้าหน้าที่ก็สามารถกับประสานกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารทำการอายัดเงินไว้ได้ทันเนี่ยจำนวนทั้งหมด ห้าแสน บาทผู้เสียหายก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจในการช่วยเหลือไว้ได้ทันนะครับโดยทางด้านพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ครับได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับปัญหาแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็และรวมไปถึง คอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับพร้อมกับมีการกำชับให้ทุกหน่วยงานเนี่ยทำงานอย่างเข้มงวดและก็จริงจังมีการบูรณาการร่วมกับหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจฝ่ายปกครองธนาคารและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปิดช่องโหว่นะครับของการป้องกันให้ประชาชนเนี่ยไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนั่นเองจึงอยากจะเตือนประชาชนเนี่ยให้ มีใช้สตินะครับในการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะมีการโอนเงินหรืออย่าไปหลงเชื่อนะครับแม่คำชวนเชิญต่างๆนะครับกับผู้ที่ไม่หวังดีนั่นเองเพราะอาจจะเป็นแค่แม่เสี้ยววินาทีเนี่ยอาจจะสูญเงินนับล้านบาทเลยทีเดียวนี่ก็ถือว่าเป็นของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับโดยการนำของทางด้านพลตำรวจโทพิสิทธิ์นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับแม่มีการระดมนะครับในพื้นที่แปดจังหวัดเลยทีเดียวก็ว่าได้หลังจากนั้นนะครับเราก็ยกตัวอย่างมาเพียงสามคดีไม่ว่าจะเป็นคดีที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นที่ท้องที่ของสภ.พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีส่วนคดีที่สองเนี่ยเกิดขึ้นที่สภ.หัวหินจังหวัดประจวบนะครับแล้วก็คดีที่สามเนี่ยเป็นคดีของสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับนี่ก็ถือว่าแม่สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่ทำการระงับยับยั้งธุรกรรมเนี่ยในการเงินกดการโอนเงินได้นะครับจนกระทั่งเนี่ยนำเงินของผู้เสียหายเนี่ยส่งมอบให้กับผู้เสียหายได้นี่ก็ถือว่าในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรือบัญชีม้าเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งทางรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายของตำรวจเนี่ยได้มีการประสานกันนะครับนี่ก็ถือว่าแม่เหตุการณ์นี้ก็สำคัญครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ยามพูดให้เราแบบหลงเชื่ออะไรเงี้ยท่านต้องต้องใจเย็นๆเราค่อยๆคิดนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ เบรกไปก่อนแล้วก็มาปรึกษา นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมที่จะรับฟังส่วนหนึ่งก็ได้รับความ ร่วมมือจากหลายๆส่วนนะครับทั้งภาค ธนาคารเองทางวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเองนะครับช่วยกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับรัฐบาลมองเป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ยตำรวจหน่วยเดียวไม่สามารถดำเนินการได้ครับก็ต้องได้รับความร่วมมือของทุกฝ่ายในการบูรณาการทำงานก็จะมีเยอะครับเยอะครับยังมีอีกหลายเคสที่กำลังดำเนินการ รัฐบาลนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ที่เรียนไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของวาระแห่งชาติก็ ตอนนี้ถือว่าสำคัญที่สุดในเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพราะมันก่อความเสียหายในเชิงกว้างมากทั้ง ในเรื่องของความเสียหายทั้งในเรื่องของตัว ผู้ผู้เสียหายนะครับก็จะพยายามนะครับช่วงนี้กำลังพยายามดำเนินการทุกส่วนครับทั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง รัฐบาลแล้วก็ ทางฝ่ายปกครองนะครับธนาคาร ดี เอส ไอ อะไรต่างๆทุกหน่วยตอนนี้เรามี เอ็ม โอ ยู ทำงานร่วมกันครับเป็นระบบแล้วครับก็คิดว่าการแก้ไขน่าจะดีขึ้น คืออย่างนี้บางทีเนี่ยเขาให้อะไรนะ ผลตอบแทน สูงอะไรเงี้ยเพื่อบางบางคนก็พยายามที่จะแบบ หาเงินแบบง่ายๆอะไรเงี้ยไปรับจ้างเปิดบัญชีอะไรเงี้ยก็ยังมี เปิดบัญชี
ครับ
ใช่ไหม
มีตามความผิดตามพรบพมกมาตรการมาตรการนะครับตอนนี้กฎหมายมันไม่ได้เปิดบัญชีมันจะเรื่องสนับสนุนการผิดเรื่องการเล่นการพนันอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงิน และถ้าเชื่อมโยงต่างประเทศจะเป็นเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งนะหลายส่วนนะครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของตำรวจภูธรภาค เจ็ด นะครับที่มีการระดมกวาดล้างนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์รวมไปถึงคอลเซ็นเตอร์และก็บัญชีม้านะครับก็แหมขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับรวมเฉพาะธนาคารเนี่ยทำการอายัดเงินจำนวนดังกล่าวไว้ได้จนกระทั่งสุดท้ายส่งมอบคืนกับผู้เสียหายครับ